เชื่อมต่อแบบไร้สาย Wireless Connection การเชื่อมต่อแบบนี้จะไม่ใช้สายสัญญาณ แสงอินฟราเรดสามารถที่จะใช้กับรีโมทควบคุมโทรทัศน์ คลื่นวิทยุ Radio Wave เป็นคลื่นวิทยุที่เดินทางในอากาศทิศทางรอบๆเป็นวงกว้าง มีสัญญาณวิทยุเดินทางไกลเหมาะแก่การใช้งานด้านอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายมากกว่าแสงอินฟราเรด คลื่นวิทยุจัดเป็นสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ส่วน Wi-Fi เป็นคลื่นวิทยุแบบดิจิทัลที่เหมาะสมกับการเชื่อมต่อแบบ Wireless Local Area Network หรือ ดับเบิลยู แลน เช่นการแชร์อินเทอร์เน็ตในครัวเรือน การขอให้บริการผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี แบบรายเดือน หรือการใช้เราเตอร์เป็นอุปกรณ์รับส่ง เป็นตัว hotspot ในการกระจาย Wi-Fi ตามพื้นที่นั้นๆด้วยก็ได้เช่นกัน ส่วน บลูทูธ คือคลื่นวิทยุที่มีความถี่ สามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ถึง สาม จิก ข้อดีของ บลูทูธ ก็คือสามารถที่จะรับส่งข้อมูลในระยะสั้น มีความปลอดภัยสูง เหมาะแก่การเชื่อมต่ออุปกรณ์เช่นหูฟังลำโพง ตัวควบคุมเกมแบบจอยสติ๊ก และก็จอภาพ คลื่นไมโครเวฟ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีความถี่ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามร้อย จิกะเฮิรตซ์ คลื่นชนิดนี้มีการเดินทางเป็นเส้นตรง สามารถส่งสัญญาณรวบรวมสัญญาณ ณ จุดใดจุดหนึ่ง โดยที่ไม่มีการรบกวนจากสัญญาณภายนอก